เอง
ครับ
ทำไก่ต้มน้ำปลาให้เขากินหน่อยครับ
เอาของไว้เก็บให้เขาก่อน เดี๋ยวเขาทำให้กิน
โอเคเลย
เขาเตรียมของพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลย กระทะพร้อม
ทำไมไม่ใส่หม้อ
อยากใส่กระทะปากมันจะได้กว้างๆตะไคร้ ใส่เนื้อไก่ ใส่รากผักชี กระเทียมทุบ พริกไทยดำ ตั้งกระทะ เปิดเตา ใส่น้ำเปล่า เดี๋ยวเขาจะใส่ให้ท่วมไก่เลยนะ ปรุงรสกัน ใส่น้ำปลา ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำ ผงปรุงรส น้ำตาลมะพร้าว ต้มทิ้งไว้ 40 นาที ครบ 40 นาทีแล้วกลับด้านไก่ อึ๊บ เสร็จแล้วต้มต่อ 10 นาที ครบ 10 นาทีแล้วปิดเตา ตักใส่จานเลย โรยหน้าด้วยผักชี เสร็จแล้วเมนูไก่ต้มน้ำปลา
โอ้โห ดูเนื้อ
ราดน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มด้วย นี่